สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่น้องนโมนะคะ จะ มาชวนเด็กๆทำชุดนอนให้กับบาร์บี้ของเรานะคะ เพราะว่ามีน้องๆขอมา ที่คอมเมนต์ของเรานะคะ ว่าอยากให้คุณแม่เนี่ย สอนทำชุดนอนหน่อยซิขอเป็นสีฟ้าชมพูนะ มี ขอสีมาด้วยนะจ๊ะ ก็ได้เลยค่ะจัดให้นะคะ ขั้นตอนแรกเรามาทำกางเกงกันก่อนนะจ๊ะ รีดดินน้ำมันให้แบนๆ จากนั้นก็ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ออกสี่เหลี่ยมคางหมูนิดๆนะจ๊ะ เป็นขากางเกงสองข้างนะคะ เราก็วัดความยาวตามชอบเลยนะ ว่าอยากจะให้ความยาวความสั้นของกางเกงนอนของบาร์บี้นี่ขนาดไหนนะจ๊ะ แล้วก็เอามาประกอบจ้ะ ข้างแรกนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เอามือ รีดให้เข้าเนื้อนะคะ ให้แนบไปกับเนื้อของบาร์บี้เลยแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ทำสองข้างแล้วนะจ๊ะ ก็ได้กางเกงของบาร์บี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกางเกงนอน จากนั้น เราจะมาทำตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อก็อยากจะให้เป็นทรงสบายๆนะคะ ปล่อย ชายออกมาสบายๆนะจ๊ะ รีดให้ดินน้ำมันให้แบนๆก่อนนะคะ แล้วก็ ตัดให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆหน่อยนะคะ ความกว้างนี้ก็เผื่อนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะทำทรงให้เป็นแบบบานๆสบายๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราเอาทาบลงไปนะคะ ใส่เหมือนเราใส่เกาะอกให้บาร์บี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้แนบลำตัวมากนักนะคะ ให้ทรงบานนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่เป็นทรงของชุดนอนจะออกปล่อยๆชายนิดนึงค่ะ ทีนี้ได้เสื้อกับกางเกงแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการตกแต่งนิดนึงนะคะ สีชมพูที่น้องเขาขอมานะ คุณแม่จะใช้สีชมพูตกแต่งเป็น สายเสื้อนะคะ เป็นเหมือนเสื้อสายเดี่ยวเนาะ ชุดนอนก็เอาแบบสบายๆนะคะ นี่สายเสื้อ สีชมพูหวานแหววเลยนะคะ สองข้างเรียบร้อยนะจ๊ะ บี้ให้เป็นแบนหน่อยจะได้เหมือนจริงนิดนึง จากนั้นตกแต่งค่ะขอบเสื้อด้านบนนะคะ ก็เป็นสีชมพูนะคะ ตัดกับสีฟ้าหน่อยจะได้ สวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจืดเกินไป เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขอขากางเกงนิดนึงค่ะ ขากางเกงเราก็จะทำขอบสีชมพูเหมือนกันนะจ๊ะ ให้เหมือนตัวเสื้อเลย นี่ง่ายๆแบบนี้ค่ะ รีดดินน้ำมันมาแล้วก็ตัดให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ทาบลงไปนะคะ ที่ปลายขากางเกง เรียบร้อย ตกแต่งตรงกลางอีกนิดนึง เหมือนเป็นกระดุมหลอกนะคะ ให้มันน่ารักสดใสนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วง่ายไหม <laughs> ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ส่งบาร์บี้เข้านอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ